ณ ปัจจุบันนี้เด็กวัยรุ่นไทยหลายคนกำลังเผชิญปัญหาในการไม่เข้าใจภาษาอังกฤษผ่านสื่อความบันเทิงต่างๆ เช่น การดูภาพยนตร์ การฟังเพลง การเล่นเกม และการแชทคุยกับเพื่อนต่างชาติเป็นภาษาอังกฤษ แต่ก็ไม่สามารถสื่อสารได้อย่างคล่องแคล่วและมั่นใจ รวมไปถึงประสบปัญหาในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษที่โรงเรียน ไม่เข้าใจครูต่างชาติอธิบาย หรือได้เกรดดีในวิชาภาษาอังกฤษ แต่ไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างที่ควรจะเป็น และปัญหาที่กล่าวมานั้น จะได้รับการแก้ไขอย่างเป็นขั้นตอนและมีประสิทธิภาพ ด้วยหลักสูตร English Open World เหมาะสำหรับน้องๆ ช่วงอายุ 12 ถึง 17 ปี ซึ่งมีทั้งหมด 6 ระดับ ถูกออกแบบโดยมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ผู้เชี่ยวชาญในการเรียน การสอน และการทดสอบภาษาอังกฤษชั้นนำของโลก เนื้อหาการเรียนการสอนนั้น เน้นการเรียนรู้ภาษาอังกฤษอย่างยั่งยืน น้องๆ จะเข้าใจอย่างดี สามารถนำไปใช้ในการสื่อสารที่ใช้ในชีวิตประจำวัน และใช้ในห้องเรียนได้ น้องๆ จะได้เรียนรู้ประเด็นต่างๆ มาจากทุกมุมโลก ผ่านหัวข้อสนทนา บทความ และคำศัพท์ที่สำคัญ ซึ่งตรงกับความสนใจกับวัยของน้องๆ เพื่อสามารถพูดคุยประเด็นที่สำคัญในชีวิตประจำวันได้อย่างมีองค์ความรู้ สร้างคุณค่าในการเรียนรู้ เสริมความมั่นใจให้น้องๆ พร้อมกับความรู้รอบตัวทางสังคม การเมือง และวัฒนธรรม จากทั่วโลก รวมไปถึงการใช้วลีและสำนวนภาษาอังกฤษแบบเจ้าของภาษาด้วย ที่ Home Language School น้องๆ จะได้รับการเรียนการสอนตลอดหลักสูตร ผ่านสื่อการสอนในรูปแบบ Digital Tool และฝึกฝนทักษะต่างๆ กับอาจารย์ผู้สอนที่มีความเชี่ยวชาญในการสอนภาษาอังกฤษโดยประสบการณ์มากกว่า 20 ปี ทางด้านทักษะการฟัง พูด และความรู้ทางด้านวัฒนธรรม จะสอนโดยอาจารย์เจ้าของภาษา ส่วนทักษะการอ่าน เขียน คำศัพท์ และไวยากรณ์ สอนโดยอาจารย์คนไทย รับรองว่าน้องๆ จะได้สัมผัสบรรยากาศการเรียนภาษาที่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน นอกจากนี้แล้ว น้องๆ จะได้รับการเตรียมความพร้อมในการสอบวัดความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษ Cambridge English Exam ซึ่งผลคะแนนนั้นเป็นที่ยอมรับระดับโลก และประเมินว่าน้องๆ มีความสามารถทางด้านภาษาผ่านมาตรฐานระดับนานาชาติอย่างแท้จริง โดยเริ่มจากระดับ A2 B1 B2 และยังต่อยอดไปถึงการสอบระดับ C1 C2 ซึ่งทาง Home Language School เป็น Cambridge Preparation Center อย่างเป็นทางการแห่งเดียวในภาคตะวันออกสำหรับการเตรียมสอบวัดระดับต่างๆ เหล่านี้ด้วย การเรียนภาษาอังกฤษไปพร้อมกับการเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ ซึ่งจะเปลี่ยนน้องเป็นคนใหม่ ที่พร้อมก้าวทันโลกใบนี้อย่างมีคุณภาพ และเพื่อความก้าวหน้าทางการศึกษาไปอีกขั้น รอน้องๆ อยู่ที่นี่
Learn with us. Talk to the world. Home Language School.